รีวิวที่พักนะคะ ในเมืองน่าน ชื่อวินเฮ้าส์นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ที่จอดรถอยู่ด้านหน้า ก็ราคา ห้าร้อยบาทนะ แต่ห้องจะค่อนข้างเล็กกว่าที่เราพักนะคะ
มีบริการจักรยานให้ปั่นฟรีด้วยนะ ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นอาคารสองชั้น ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ ก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ เป็นที่เดียวกันกับเมื่อกี้นี้เราจอดรถไว้ตรงนู้นนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ติดต่อที่พักนะ เราได้ที่พักแล้ว เราได้ห้องแล้วนะคะ เบอร์แปด แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นสอง ตรงนี้จะมีสองชั้นนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ ก็โปร่งๆโล่งๆนะคะ เดินขึ้นบันไดก็ไม่ได้สูงนะ เนี่ยชั้นบนก็มีประมาณสามห้องนะ ฝั่งนั้นนะ แล้วก็ฝั่งเราก็มีสามห้อง
โอเคนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวน่านนะคะ ก็ลองมาพักดูนะคะ ราคาก็จัดว่าอยู่ในราคาที่รับได้นะคะ ไม่แพงนะ หกร้อยบาทนะคะ ปกติก็เก้าร้อยแหละ <laughs> เรามาคนเดียวนะคะ เขาคิดให้หกร้อยบาทนะ ก็โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ